นี่รูปป๊าป๊าเหรอ โอ้ป๊าป๊า แล้วไหนไทก้าว่ารูปไทก้าด้วย เอาไปให้ป๊าป๊ากันโอเค ไป ถือไปเร็วถือไปเร็ว อย่าลืมไหว้ป๊าป๊าด้วยนะ บอกป๊าป๊าไทก้ามีของขวัญมาให้ ของขวัญวันพ่อ เร็ว เร็ว ป๊าป๊า อยู่ไหน
ว่าไงครับลูก
ไปให้ป๊าป๊าเร็ว เฮ้ยไม่ต้องเขิน เอาไปด้วยกันไป อันนี้รูปอะไร ไทก้าว่ารูปอะไร
รูปป๊าป๊าเหรอครับ
รูปป๊าป๊า
ตรงไหนตรงไหนเป็นป๊าป๊า ตรงนี้เป็นป๊าป๊าเหรอแล้วเนี่ยครับ มามีเหรอโอ้โห
ไทก้าบอกวันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันอะไรนะ
วันพ่อ
วันพ่อต้องทำไม ต้องทำไงป๊าป๊า
หน่อย
ตรงนี้ตรงนี้โอเคเอา
โอ้เฮงเฮงรวยรวยเลี้ยงง่ายๆลูก ฉลาดฉลาด มากอดป้ากอดหน่อยครับ
<laughs> เขิน เขินกอด